เอ้ยสวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมอีกแล้ว SeaZalol และในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้อีกแล้ว Valorant กับพี่น้องสองคนบ้าบอคอแตก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ มาเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า let's go มารอบนี้น่าจะไม่แพ้แล้วมั้ง
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ไม่รู้อะ
เริ่มมาเริ่มมา
แย่มั้งเอ็นเตอร์ริสปะล่ะมันเป็นคอนโทรลเลอร์สักตา
ไม่ได้มอง minimap ไงเลยเริ่มมา อยู่ซิลหนึ่งก็ภูมิใจแล้วเนี่ย ไม่ต้องขึ้นแล้วโกอ่ะ
เออเนอะไม่ระบบแรงมันเน่าจริงเว้ยซีซั่นเนี้ย
อืม
ขึ้นยาก
เฮียแล้วกูมึงลบกันเท่าไหร่วะ
โลยี่สิบสอง
กูลบยี่สิบเอ็ด
โลยี่สิบสอง
ของซีลบเท่าไหร่วะแป๊บนึงแป๊บนึง
กูไม่เคยเล่น Shorty เลย
มันไม่ โอ พี แล้วเว้ย
มันโดนเนื้อป่ะ
มันไม่มี มัน nerf ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นอีกก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมนี้
จริงเหรอ
ก่อน โอ พี เมื่อก่อนมัน meta
เฮ้ยด่านนี้ด่านตาบอด
อะไร ที่ดินตาบอดอ่ะ กดดิซัน
กดแล้ว
เออมึงต้องมึงต้องมึงต้องฝึกเล่นไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ฝึกเล่นกูงอนมากกูบอกเลย
เจ๋งตัวเก่งปีนี่ว่ะ
เราเราจะเล่นเป็นโซเวียตโซเวียต องค์กรนาซานะ
โซเวียตพูดเป็นเล่นไป
เออยิ่งกว่าขี้ไม้
เออยิ่งกว่าขี้หมาจริงๆนะ
พวกมึงก็คนอะไรที่มาแห้งอ่ะที่มาอบแห้ง
เออขี้หมาเปียก
จริง
ที่มาเปียก
ไอ้เหี้ย
เหม็นหมูสัตว์
เคยดูสิบสามเกมเคยดูสิบสามเกมสยองเปล่า
เออดูแล้วปู่ชิวปู่ชิวมีปู่ชิวด้วย
กินขี้ เออ ชิว
ช่วยปู่ชิว
เออช่วยปูชิวแต่ปูชิวแตกไปนานแล้ว
เริ่มพอแล้วใช่ไหม โอ้ย
มามาพุชพุช
ใครไม่พูดกูพูดนะ ดีเจยังพูดเลยอ่ะ
ซีพุตอิน ซีพุตอิน
ดีเจยังพูดเลย
no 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 not good luck
no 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 ไม่มีใครไม่มีใครนี่หรอก
no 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 no
Revealing area.
Enemy spotted A.
เฮ้ยอะไรก็เดี๋ยว วะ
Still in sight. Turret out. Reloading.
ดีที่ดีที่ดีที่
Light.
กูเจ็บมากอ่ะกูไม่เข้าละ กูเจ็บมากอ่ะ
Shot down.
ไอ้เหี้ยเศษกวนตีนไอ้เหี้ย
อื
เกลียดแม่ง
มถูก sorry
มาแล้วพนุ่ม
ทูซีที
มึงเข้ามาแล้วสิ เฮ้อ
Hello, guys.
Today you ain't gonna die.
Taken out.
โอ้โห
โอ้โห ฮอตนะชักกระสุน มันอ่ะ
เหมือนเหมือนว่าเราอ่ะ <laughs> เหมือนว่าเราอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันว่ามันว่ามันพูดผิด
โอ้
ไอ้เหี้ยแบบว่าแบบอืม แบบเราชักกระสุนอยู่อ่ะก็แบบก็เข้ามายิงอ่ะ
ไอ้สับ
พี่คิวเจอกวนตีนสุดนะ
Scanning ahead.
ไอ้เหี้ย
Found them.
เฮ้ยเอ้ยเจอเจอเจอ
I got the spike.
เอ้า
ไอ้เหี้ย ไม่ช่วยกูยิงอ่ะเพื่อน
กูช่วยอยู่พ่อหนุ่ม
I like it cut, G.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเศษกวนตีนจริงอ่ะกูบอกเลย กูยังไม่เคยขึ้นโกเป็นสักครั้งในชีวิตเลยนะเว้ย
ซีซั่นเนี้ยยาก แม่ง
Drop.
กูต้องไปถ้าถ้าถ้าสู้ถ้าสู้ชนะก็คือชนะนะตอนนี้กูบอกเลย
ไม่ชนะ
เอ้าไม่ชนะที่โอ้โหซีแม่งไม่ให้กำลังใจเพื่อนเลย
เจอกูเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เยเดอร์
ให้แต่ความสุขเศร้า
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ซีสโลสัตว์
Enemy
หลังกล้องตัวหนึ่งตันหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
โอ้ไม่เข้าวะฮัลโหล
Bye.
Reloading.
เข้าแล้วนี่ไง
Yikes.
อุ้ยอีกเอลตัวหนึงเอลตัวหนึงสวยตันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มึงทะลุได้นะมาแล้ว เอาดิเฮีย เพื่อนกูเก่งกว่าทำไมอ่ะ
ทำไมต้องสเปรย์ด้วย
ฮะ
เทปเทปเทป
เทพเทพเทพเพื่อนกูเก่งกว่าทำไมอะครับ toxic หมดอะไม่สนใจเพื่อนกูเก่งกว่า
แม่งมันคิดว่ากูกะนั้นเลยวะแม่งพุ่งมาแล้วก็กระโดดต่อหน้ากู
มันอาจจะมี ulti หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่นะเพิ่งมีเนี่ย
อ๋อมันยิงนกได้ฮะเหรอ
ยิงได้เหรอ
Reloading.
ยิงได้
Scanning ahead.
ซ้าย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 สกายซ้าย
ใช้ไหน
ซ้ายนี่เลย
Right here.
โอเคโอเค
เอลโบเอลโบ ลบ
Out.
คอยแล้วคอยแล้ว
What's it?
Back site back site เซฟ
Spike planted.
Bomb grenade out.
ไอ้ยี่ส้นตีนเนี่ย
แล้วใคร
บีลองบีลอง บีลองลัสลัส จำจำ
Enemy spotted B. Looks like I was the stronger.
นี่
เจ็ตสู้
สวย
เหี้ย
กับเจ็ตว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เจ็ดใส่ เจ็ดใส่โหด
ก็รู้แล้วว่าใครเจ็ดเจ็ดใครเด็ดกว่ากันแค่นั้นเอง
เจ็ตโดเอ้ยไม่ใช่
อย่าลืม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่เจ็ดโดนั่นแหละ
เอ้ยฟังฟังนะฟังนะ เอาระเบิดไปซะ
ไม่ฝาก
ไม่อยากถือ
ไม่ฝาก ได้ปะครับ
Gun here.
ไม่ได้ครับ
ไม่ฝากได้ปะครับ เดี๋ยวนี้กูมาเล่นกูมาเล่น
Scanning ahead.
Vandal แล้วอะ
There they I am the hunter!
Alarm bot out.
ทีจะระเบิดได้ปะ
Reloading. Cutting their vision.
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
Shock dart.
Back side.
พอโทษพอโทษพอโทษ
Turret out.
ไอสเต็ปพอโทษ
มันน่าจะ save
It is done.
ไอสันมันเริ่มเข้าข้อแล้ว เต็มตัวได้เลย
ข้อแขนนะข้อแขน
อะไรครับเนี่ย นี่มุกอะไรครับเนี่ย
ข้อเข่าข้อเข่า
<laughs> ข้อเข่าข้อแขนเนี่ย
อะไรครับเนี่ย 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 อะไรครับเนี่ย
พูดไปก่อนไง
ข้อคู่ข้อคู่ข้อคู่ Let's try เอง
No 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 no
เปลี่ยนบ้างไหมอ่า no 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 โอเคโอเคไป no no เดินไปดูนะ
ไอ้มึงเป็น
I've got your trail.
Dude oh my
อ่ะมาเราสองคนโชว์ศักยภาพหน่อยซานโชว์ศักยภาพหน่อย
Window window and
กูยิงไปแล้วนะเมื่อกี้ระวังหลังนะเดี๋ยวกูดูหลังให้
นิดนิดเดียวงั้นหัวแม่งแตกแล้วไอ้สัตว์
Night night.
ออกมาออกมาออกมานะจะออกมานะ
โอ้ย
Headshot.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
City, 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 city.
ตรงไหนวะ ซี
You will not kill my
Reload, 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 reload.
ally.
Behind you. Behind you.
เอโบอยู่เอโบอยู่เอโบ
เอโบเอโบ
I got the spike.
Let's go.
ไปหลอกมันแล้วไปที่เดิม
Run for your life.
No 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 สู้ครับไม่สนใจครับ
Clutch.
เอ้ยเดน
Shower one shower.
Plan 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 plan.
พันพันพัน
Hey, come here
One one shower one city.
Spike planted.
Coming coming. Not there, not there.
ตรงไหนตรงไหน
There there. B A T H.
Shower shower.
Let him play, let him play.
Elbow elbow elbow.
โอ้ shit my bad.
Let's try boot. Let's try.
เฮ้ยเฮียเมื่อกี้กูกูว่ากูยิงโดนเศษนะแต่แม่งศูนย์เลยหรือว่าไอ้เหี้ยเศษมันฮิววะ
ผ่านเฉย
ไปเฮ้ย
Here.
เออไป let's go เอไอ้สัตว์
เจอเจ็ตแม่งยิงไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเจ็ตแม่งไอ้สัตว์กวนตีนจัดๆเลย ถ้าไม่มีเจ็ตเมื่อกี้น่าจะชนะนะกูว่าซีซีจะ smoke ตรงไหนบ้างอะ
smoke ไหน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เล่น smoke เล่นโซเวียตอะ
อ๋อโซเวียตอ่ะ
ใช่
แล้วถ้าไม่โซเวียตอ่ะ
ก็เป็นรัสเซีย
Get out of my way.
ก็เป็นโซวอตเนี่ย
อะไรครับเนี่ยซี
Scanning ahead.
โอ้
มุกหรือ
มุกสเปน
หรืออะไรครับ
Still in sight.
มุกหรืออะไรครับ
มุกสเปนที่คนไม่เข้าใจ
Smoke's down.
มันมีตัวมีตัวมาอ้อมหลังเราตัวนึง
Reloading.
กูเข้าให้มาเฮ้ยยิงกล้องเนี่ย
Still in sight.
กำแปลนกำแปลน
โอ้ยเฮีย เออมาดิ
เพคู่เพคู่
ไม่ทันอะ สวยว่ะ ลองออฟนะ
เชี่ยโคตรดีคิวจอย
มันแม่งเล่นโคตรดีอะ แล้วระวังออฟนะซัน มันมีออฟนะ มันมีออฟนะเพื่อน
ตายมันตายตายแล้วมันตาย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
เฮียแล้วมันไม่ตายเลยมันมันยิงเท่าไหร่อ่ะ
สาม โอ้โหเจ๊มันเหลือเท่าไหร่วะ
เก้าสามไม่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้
มันมีฮิวจากไอเซนะเด้
Our spike carrier is dead.
วางมันบายนะ
Down.
โอ้เหี้ย
โอ้ เรียบร้อยเราแตกกัน ทำไมเกมมันตึงขนาดนี้วะนี่มันบอลเนอะ
ซิลหนึ่ง
ฮะ
ซิลหนึ่งอยู่
นี่มันบอลเว้ยเฮีย
หรือว่ามันมันก็นี่กันหมดวะ พวกมันก็นี่กันหมดอะลงมากันหมดอะ
บอกแล้วมัน smurf
ไม่ใช่เหรอเหี้ยระบบแรงมันห่วยอะ
เออห่วยเออห่วยห่วย
มันมันบวก
เออ เกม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 มันกากเนาะเกมมันกากเกมมันกาก
บวกบวกบวกน้อยลบมาก
Revealing area.
Enemy spotted A.
I am the hunter!
ค่อยๆบุกก็ได้นะเว้ย
Scanning ahead. There they are.
ซ้ายซ้ายเจอเลย เหี้ยขวา
I know exactly where you are.
โอ้ยเฮียแบบมองไม่มองไม่ขาดอ่ะ
เออ
อืม
เฮ้ยหัวดอว่ะ ไม่รู้กูซื้อลูกตากูต้องบวกให้ได้อะถ้ากูบวกไม่ได้กูไม่ใช่เจ็ตนะ กูตกใจเฮีย
เฮ้ย
Enemy spotted B. Ugh. Enemy spotted B. Reloading.
เฮ้ยจะเข้านี้ป่ะหรือจะไปที่อื่นซัน
Revealing area.
เข้าดิเข้าดิ
rotate นะ เดี๋ยวซีคุ้มกัน
เห็นไหม
You will not kill my ally.
เฮียกูต้อง save ว่ะไม่งั้นตาหน้าแย่นะ มาแล้ว
Hello, motherfucker.
Portal one very low I hit eighty-five
No need to suffer.
ไม่ใช่หรอกคือแบบให้พี่แม็กดีเอ rotate นะแล้วซีเป็น decoy อ่ะเป็นเหยื่อล่อ
อ๋อได้ได้
บอกไม่ทัน เนี่ยซันโดนแล้วนะยิงแบบ wallbang อ่ะ
มันตายกันเร็วไปหน่อยไม่ใช่หรอก
เฮ้ยซ้ายฉันเห็น
ใช่เหรอวะ โอ้โห
บอกแล้วใช่เนี่ย
นี่ปืนไม่
เราเริ่มกลายเป็นขี้หมา
ขี้หมาทอดกรอบอะ
ดูมันทีมกันหมดเลยเว้ยดูดิทุกตัวทีมกันหมดเลยเราได้แค่สี่ก็เราได้สี่ก็โหแล้ว
มาก
Got your trail.
Silence.
One heaven one heaven
ไอ้เหี้ย
เอ้ยระเบิดสูตรเหรอ
Open up the sky!
เออเอาชัวร์ชัวร์ nice one
We can come back now.
เออ หลังกล้องกล้องสองตัวซัน
ไหนวะไอ้สัส
The hunter!
Prepare for hellfire! ไม่ทันว่ะ เยอะไม่
Oh my god, up two.
ตัวอัพเลยเอาดิเฮียตายนะตายนะ
Oh, almost, almost.
โอ้โหสวยแล้วนะ
บอทมิวเดียม
ก็เล่นกันดีแล้วนะจริงๆมันไม่ได้ไปเล่นแย่นะมันก็ยังแบบว่าแบบไม่ให้กูชนะเราเราไปอยู่กันสามคนไหม
Roblox player ไม่ถูกใจสิ่งนี้
Scanning ahead.
ลูกไซเอไง
เออไอเฮียวะ
Found them.
มีมี shower ใช่ปะ
Take flight.
มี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  shower มี
เอไงเอ อยู่เนี่ย
Defeated.
Another one.
เข้ามาแล้ว
Shower.
Another one.
Panning panning B guy panning B. One defuse one defuse.
Reloading. Placing sentry.
เอาดีเลยหน้ากูมาแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ครับรันมารับฟรุน
Lena, can you drop me a sheriff? Request.
No no uh, in jet jet.
I want your skin. Yeah.
I don't have any skin.
Gun here.
Heck yeah.
อะไรเขาเนี่ย
ใครสโมก
Take flight.
สวยว่ะ มานะ
No more.
เนี่ยมาเจอเลยเจอเลยโอ้โหยิงเลยสัตว์ระวังนะระวังนะเอ้ยเฮียแม็ก เอา Hookah เอา Hookah
มันมันโยกแล้วเพื่อน
No time, no time, no time. Wait, no time.
ทันในศาสตร์
I'm decoy I'm decoy decoy.
กูว่าทันแล้วน่ะน่ะไอ้เหี้ยกูบอก
เฮีย ไม่มี Phantom อีก
City, city.
มันมี Phantom มาสิ ไอ้เหี้ยเศษมันเก่งสัตว์เลยอะ สู้เลย
No more secrets.
สวยเอาเอาไอ้เหี้ย Phantom ไม่ให้แตกก็ได้ปะ
เอาพั
ตามแม่งเลย
defuse ได้
โอ้โห
เอ้าโอเค defuse ไม่ได้เหรอวะไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
อ๋อดีฟิวก็ไม่ทันนะ
รีวิวไม่ทัน
ไม่สนผมยิงอย่างเดียว
โอ
เออยิงอย่างเดียวไม่สนใจไม่สนใจเหมือนกันครับเหมือนไส้
โอดินแล้ว ไอ้เหี้ยเสียตัวเดียวเลยเหี้ยขึ้นไปอย่างนี้
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเศษกวนตีนกูว่าครั้งนี้มาเอแน่ว่ามาพีกับกูแล้วไอ้ซันไหนๆก็ไหนๆแล้วคนละชุด
เดิมเหมือนเดิมมึงเล็งมึงเล็งขวากูเล็งซ้าย กูเล็งมุมกูเล็งมุมซ้ายมึงเล็งมุมขวามึงเล็งมุมนี้
คนละชุด ไม่ครับไม่ครับกูเล็งไข่มาอย่างเดียว
ถ้าตายก็สิก็มาช่วยแล้ว
อย่าเลย
ตายสิก็มาช่วย
ช่วยทำใจ
มามามา
Scanning ahead.
มาซันมา
Found them.
เยอะสัตว์ ไอ้ก็ใช่เว้ยใช่
ยิงเช็คยิงเช็ค
เฮ้ยมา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 เจ็ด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  เจ็ดยับเจ็ดยับเจ็ดยับ เฮ้ยแม่เย็ดไอ้เหี้ยซันแม่งเอาจริง เย็ดโดเหี้ยซันแม่งของขึ้นอะ
ไม่ได้ขึ้นเฮียเลย
ของจริงนะ
หรือว่าหรือว่าหรือว่าเลน่ามันต้องเล่นนี่วะมันต้องเล่น
ของจริงเย็ดเด้อ
Vandal วะเฮีย
เออไม่ใช่มันต้องเล่น Vandal เพราะว่ามันปิดคิวให้เร็วที่สุดไงเพื่อน
Cutting their vision.
Swarm grenade out.
Still in sight.
One down.
ฮอวันฮอวันฮอวันคิวโจ
Variable removed.
คิวจู
มันไปแล้วมั้ง มันโยกอะ
ไม่มันฮอเวแถวเนี้ย
rotate right มันไปนู่นแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเลยกูว่าแล้วกูว่าแล้วเลยอ่ะแบบไม่น่าเลยว่ะ
ตีที่หาย
โอเอวัน
Scanning ahead.
ชุด
ไอ้สัตว์มึง เอ้ยเฮีย ตัวเกินไอ้
เดี๋ยววะ
มันสโมกทำไมวะ
Gone.
สโมกทำไมวะ ซ้าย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 
Reloading.
โอ้โห
See ya. Reloading.
ไหนวะ
Elbow one left side
ยิงเป็นไอ้สัตว์แม่เฮียจริง
นี่มันขี้หมาเปียกนี่หว่า
ๆเกิน
เออนี่เรากลายเป็นขี้หมาเปียกกันแล้วเหรอวะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยซันซัน
ฮะ
ซันนี่เดี๋ยวซีลองอันตีดูเผื่อมันยิงมา
Scanning ahead.
ไม่ตีเลยไม่มีไม่มีวะ
เอเคลียร์
เอเชีย
เคลียร์ head and shoulder
อุ้ย
shoot
เฮีย
I am the hunter!
ตอนหน้าตาอย่างงี้ยังไงเปิดถ้าเหลือมึงมึงเปิดมึงเปิดอันติเลยก็ได้นะเว้ย
Got your trail.
รอรอมันบุกแบบเปิดอันติเลยเว้ย
Smoke's down.
They dodging.
Reloading.
You have container.
Down you go.
เออเอาดิเฮียสวยตันระเบิดอยู่กับระเบิดอยู่กับเรา
Spike here, spike here.
โอเคโอเค
Spike here.
โอเคโอเค
โอ้
อีสัตว์เอ้ย
โอเคโอเค
เร็ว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 นิดเดียวไอ้เหี้ยเสียดาย
Scanning ahead.
หลังรถถังอะหลังรถถัง
เข้าเลยสิ
ไอ้ที่กูจะมาให้เฉยๆไม่ออกไปสัตว์ไม่คิดว่ามันจะมาอยู่
สวยมาก
โอเคโอเคโอเค
เยเดอร์โอเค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 
I need off
อืม
O R B
ใครซื้อ
It is over.
เก็บปืนแล้วมัน drop ให้พี่ซันหน่อยนะจ๊ะว่าแฟนไม่มีนะซื้อให้แม็กหน่อยสิ
นะ require มาดิ
Need a drop.
ลิกอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ลีลีลีอะไรนะ
require require require
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ฟังผิด
require require วัยรุ่นอเมริกาไง
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษไหมวะ
แกหน่อยได้ปะ
ต่างคนต่างไม่เข้าใจเนี่ย
คิดไม่ดีคิดไม่ดีเราคิดไม่ดีเราขอโทษ
ปกติด่าเพื่อนพี่เยอะใช่ไหมพี่แม็ก
ใช่
โอ้เอาเรื่องอ่ะเอ้าผิดอันโอ้โห
Revealing area.
เปิดไปใช้ shock dart
พอแล้วมั้ง
Cypher B.
มันยังมีตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม
ตัวมันเข้า
โอ้ one one one
Reloading.
Right here.
Behind here.
สวยจาน
Enemy spotted B.
Dead one, dead one. Left, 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 left.
เก้าหูเก้าหูเก้าหูเก้า
อยู่ฮอวันมันอยู่ฮอ
มีอยู่หอย
แม็กแม็กขวามีขวามีเลยนะ ขวามีเลยนะ
กูรออยู่กูรออยู่
ไป drop
กูไม่กูไม่กูไม่พลิกกูไม่พลิกระเบิดอยู่ไหนอะ
Revealing area. Spikes here.
Don't push, don't push.
One wall.
กูจะพูดไอ้เชี่ย
Try harder.
เหี้ยอะไรมึงโดนมังกรกูไปดิเหี้ย
เฮ้ยยังแบบนักนักแบกในตำนานนี่ว่ะ
นักแบกตำนานใครอะซันเปล่าเนี่ย เจอได้เนี่ย
คน
เจอได้สุดอะ
เออเจอได้สุด
เชื่อไหมถ้าเป็นถ้าเป็นตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆนะโหแบบเกมนี้มันต้องตึงมากอะนี่แบบมันเล่นพอเล่นได้แล้วมันก็เลยยังแบบนะ
การเล่นแบบขี้หมาเงี้ยไม่น่าเลย
โอ้โหขี้หมา
อืมขี้หมาเปียก
หีหมาทอดกรอบอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Revealing area.
Enemy spotted A.
ตันตันตัน
โอ้
My
เย็ดโลเปิดติดเลยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
เออเออ
Reloading. There you.
Why I'm dead only one?
เดี๋ยวพี่ตอบให้
เนี่ยมันอย่างกูไปเกินไปปะวะ
เออเจโดไอ้เหี้ยเพื่อนกูเล่นเลน่าแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
เกมนี้น่าจะแบบแบบมีปรับ เอฟ โอ วี ได้อะ
ทำไมอ่ะ
แบบร้อย ยี่สิบอะ
เอฟโอบี ไม่จากรู้จัก F A B F A B
คืออะไรวะไม่รู้จัก
เอฟโอ วี เอฟโอ วี
Scanning ahead.
สแกนสิ
คืออะไร เอเหรอเพื่อนโดนไปหนึ่งดอก
มันมาโอเค
มัน save หรือเรามันไม่มีปืนนะเฮียโดน save เนี่ย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
No more to oppose us.
มึงจะแม่นขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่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 มันรู้แล้วว่ามึงจะพีคตรงนั้นอะ
ใคร
มันรู้แล้วกูทำไหวแล้วเออไม่ใช่ไม่มีอะไรเชื่อมึงจะพีคกับกู
นะกูกูอยู่นี่นะ
เอาอะไรวะ
อย่าอย่าไปพีคตรงนั้น
งั้นกูดูนี่นะไม่แต่มึงมี shower ไม่ใช่เหรอ
มี shower
เฮ้ยมันไอซีมันดู shower อยู่ไม่ใช่เหรอ
มาซีดูนี่ซีซีดูนี่ซีดู
มึงก็อย่าเพิ่งพีคนั้นมัน
นี่ดูนี่ดู
Right here.
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่พี่ไปดู
คับบี้
shower ให้พี่ดู shower กูสวยว่ะไอ้เฮียซันแม่งเอาเรื่องจัดไอ้เฮียพัมพอมีพามปุ๊บเฮียซันแม่งเก่งเลยกูไม่ดู map
บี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 ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่พูดเลยอ่ะไอ้สัส
Get out of my way!
กูไม่ดู map แล้วนะบอกคุณหน่อยนะ
ทำไมมึงไม่ดูอ่ะ
เข้าเข้าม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 าเข้าเข้าพร้อมกัน
ไอ้เหี้ยโนคอสัส
Reloading.
ไอ้เหี้ยไม่คอไอ้สัสเอ้ยห่าทีมกันหลัวมาแล้วมาแม็ก
Revealing area.
โอ้
อยู่อยู่ซีทีตัวนึงซีทีตัวนึง
พอวันวินโดว์วัน
เป็นตัวเลยไอ้ที่มันไม่คอไอ้สัตว์ทีมเราอ่ะกูต้องเปิดไปดูแล้วแม่งเสียงตีนแม่งวิ่งแบบใกล้ๆแล้วอ่ะ
เออสวย
เฮียบิมตัวไม่เคยฟังเลยอ่ะไอ้เฮีย
เกม โอ้โห
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูยิงอะไรวะไอ้สัตว์
โอ้โหเรียบร้อยเลยเฮีย
เรียบร้อย
ทำไมทีมมันเงียบจังวะ
เออที่มันไม่พูดเลยไม่งั้นตาที่มันที่แล้วอะยี่ชนะนะเว้ยเราได้ลดเราลด
Alarm bot out.
ตาย
Shower shower off
Finished.
อุ้ยแมนยู
เช็คชับบี้วัน
ชนะ
ไม่ชนะหรอกไอ้อะ
อืม
No time no time your choice.
Go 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 let's go It's over time for sure ไอ้เฮียมันไม่ไปวะไอ้สัส
Hello.
Swarm,
Enter portal one.
มันไม่คอ
swarm grenade out.
เออ
อืม
Oh!
มัน over time อยู่แล้วอะไอ้เฮียมันโอ้ยทำไมตึงจังวะ
โอ้ยทีมขี้หมา พี่แม็ก
ไม่มันไม่คอเลยเว้ย
อืม
นี่เรา
เรา เอออาจารย์ห่วง
ไม่เราต้องมาแยกกันกันเว้ยเราอยู่ไปอยู่ไปอยู่สักคนไม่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 คอมาเลยตอนกูดูแม่งแบบว่าเสียงตีนไม่เข้ามาใกล้แล้วไม่ไม่พูดอะไรเลย
มันก็มีคนหลายประเภทไปมันนะ
กูยิงไม่โดนเลยแต่เมื่อกี้โคตรเซ็งเลย
โคตรขี้หมาอะ
ผมเมื่อกี้วางมึงวางเป้าสวยเลยนะ
มันไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมาเฮีย
ระวังเจ็ตนะ
อืม
ซี นี่เจ็ตฝั่งนั้นไม่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอายังไม่แพ้เนี่ย มาออฟอย่างเดียว เกาะ
นั่นกูไปอยู่บีด้วย
เกาะไม่ซื้อแล้ว
มึงไปอยู่เอกันเลย ไอ้ที่มันไม่คอเลยเว้ย เฮียจริงๆ
ไม่แปลกใจไหมสกอร์อยู่แค่สิบสี่สิบสี่
มันไม่คอเลยจริงๆเว้ยกูยังงงเลย มาแล้วกูรีบ rotate กูรีบ rotate
เออ
ใครตายก่อนคนนั้นขี้หมา
กู
ทั้งคู่อะไอ้เนี่ย
บีบีบี
ไอ้เหี้ยบิ่มนี่อย่างโง่เลยไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนอีกละเพื่อนเพื่อนหลบเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปตายนะเว้ย
โอ้โห
Insect.
ออฟแตก
โอบีโอบี
มีนะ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 
Stim beacon here.
แม็กไปเลยแม็กไปก่อน
Window again window again บิม
โอ้โห spike อยู่ไหน Where spike
อยู่หน้า window อะ near window
ฮูก้าเนี่ย
Cutting their vision.
here here here
อู้
good
Don't worry, your life
เฮียไอ้เฮียซันแม่งระเบิดสัตว์เลย
stupid window เอ้ยไม่ใช่ stupid a
โอ้ยอย่าอย่าอย่าป้อนนะอย่าป้อนนะ
Continue เลยสัตว์
continue
ขอร้องนะอย่าป้อนนะ
continue yeah
ไอ้เหี้ยสกอร์สกอร์เรามั้งยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเลยวะ
yeah
อ่ะหนูไม่รู้เพราะหนูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย rotate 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 rotate
Reloading.
บีมบีม rotate come on
เฮียบีมัน spike ไป drop ไปแล้ว
Scanning ahead.
นี่คือสแกนไปไหนวะน่ะออกนอกแมป
ตามตามเราก่อนรอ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 กูรอกูแล้วไปพร้อมกันเดี๋ยวกูเข้ากับมึง
come come come
รอมา มีมุมตัวหนึ่งแล้วสวย
plant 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 บิม plant plant plant
B long B long เพื่อน B long
No more secrets. Revealing area.
สวยว่ะไอ้เหี้ยบอสกูมาแล้วไอ้สัตว์บอสกู
ได้
G G.
มาแล้วมึงจะทำไมบอสกูมาละ
จี จี พ่อมึงไม่จีจีเฮียนี่คือ
It's not G G. <laughs>
รีบรีบเกินไอ้เฮียกูอยากกูอยาก นี่ละ
We'll win this. Chill.
เฮีย เฮียชิวชิวชิวเฮียทีงี้คอยเฮีย
Yeah, chill chill. เออ
B long shower นะ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งตายได้ปะอย่าเพิ่งตายได้ปะ
เออกูรู้แล้วกูไม่พิงอ่ะมันเข้าแล้ว
Yes set A guy one come one come
เอาไกลเอาเอเอเอ shit shoulder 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 shoulder
You disappoint me.
อ๋อ โอ้ยบินแปดสิบ เจ็บมาก โอ้โหเสียดายว่ะ สวยว่ะ
Guys yeah go go together go together go go go
One defuse one defuse
โอ้ defuse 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 defuse
G G, bro.
Molly!
G G.
ได้
My ult's ready.
not yet not yet wait wait
Not the boom you
yeah it's real G
โอ้ย
hoped for.
G.
เหี้ยโคตรตึงเลย
จี จีจ้า ได้ได้ได้ไป
มึงบอกเท่าไหร่อ่ะ
สิบเจ็ด
ไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานอะบวกสิบเจ็ดอะ